สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถไถซิ่งโคราช แพ็คคู่ครับ เอา นี่ครับแพ็คคู่ ไรละหกร้อยแต่ว่าตีสามรอบนะครับสามครั้งโอ้แยกทางกันแล้ว <laughs> โอ้ นี่ไม่ยอมครับ เจอผมหน่อย โอ้มันจะลื่นเนาะ ไปละ โอ้จะตี กระจายจริงๆครับ อ่ะ ลุยต่อพี่น้อง เออ ใส่เต็มครับ โอ้ โอ้ แกแรงจริงครับ อ๋อ อยู่คนละข้างครับ สงสัยต้องไปซื้อ ยาชูกำลังให้ครับ อ๋อ คันนี้ถือว่าแรงสุดๆนะครับ โอ้ป่านี่ก็ไม่ธรรมดา ฟาดกันทั้งคู่ครับ มาแล้วครับ ของแท้น้อง สวนทางกันแล้วครับ เออ เอาแต่แรงนะคันนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปดเหมือนกัน โอ้ แกจัดวนเลยครับ ปั่นวนเลย เอา แรงไม่แรงดูเอาเองน้อง เร็วไม่เร็ว แกจะ พกอุปกรณ์วิน ไว้ใช้เลยครับ ถือว่าสุดยอด ไม่มีเหลือครับเรียบเป็นหน้ากลอง อ๋อโอ้วิงนี้ตีได้สวยครับ ตีได้เรียบมาก ผลงานสุดยอดครับ อ่ะ <laughs> รู้สึกคันนี้จะเนืดๆหน่อยครับ คันแรงคันซิ่งอยู่นี่พี่น้อง โอ้ส่งแข่งได้ครับส่งประกวดได้เลยคันนี้ ขับได้ใจจริงๆครับ นี่ครับสามเสืออยู่คนละ วิ่งกัน แต่คันนี้จวดมากครับ รถไถซิ่งโคราชครับ สนใจดูได้ครับที่เพจหรือว่า YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ